ครับ สวัสดีครับผม ก็ห่างหายกันมาหลายวันนะครับ ช่วงนี้ ผมก็ยุ่งๆอยู่เหมือนกันนะครับ ในการทำหนังสือด้วยนะครับ ในบทนี้เราจะเรียนในเรื่องของ jQuery add class ในส่วนของ jQuery กับ HTML นั้น เราได้เรียนรู้กันไปแล้ว ต่อมาเนี่ยคือ เมื่อกี้เนี่ยก็คือว่าอัดไว้แล้วแหละนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ต่อสายไมค์นะครับ ก็เลยเนี่ยฮะมีการเปิดไฟล์อะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรครับเราในบทนี้เราจะได้มาเรียนรู้ถึงการใช้งาน jQuery ในการเพิ่มคลาสนะครับ อย่างเช่นว่าผมจะมีการเรียกใช้งาน div หรือวัตถุอื่นนะครับ หรือเป็นอะไรล่ะ เป็น syntax ของเป็น element นะครับของตัว HTML อื่น ก็อาจจะเป็น div table span นะครับ หรืออื่นๆที่ผมได้ทำการกล่าวมาไม่หมด ก็โอเคแหละนะครับ ต่อมาเราก็ได้มารู้จักกับ jQuery add class ซึ่งผมทำการเลื่อนเมาส์มาในส่วนของไฟล์ main.js นะครับ เดี๋ยวผมลบไปหมดเลยครับไม่ยากหรอกนะครับ เป็น basic นะครับที่อยากจะตั้งใจอัดมาเผยแพร่ มาเป็นแนวทางมาเป็นตัวอย่างการเรียกใช้งาน jQuery add class ให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการต่อจากวิดีโอชุดที่แล้ว ก็ได้มีการเอามาแก้ไฟล์เดิมเลย ซึ่งก็มีรูปแบบการเขียนแบบนี้ครับ ผมจะทำการเรียกใช้งาน div id mydiv นะครับ ก็มีรูปแบบการเรียกใช้งานแบบนี้ sharp แล้วก็ mydiv mydiv div ใหญ่ d ใหญ่ แล้วก็ dot add class เป็นรูปแบบการเขียนของ jQuery ซึ่งก็ dollar sign เครื่องหมายวงเล็บเปิดปิดนะครับ ฟันหนู ตามด้วย element ที่เราต้องการที่จะเรียกใช้งาน เช่นผมเรียกใช้งาน id ก็จะมี sharp นะครับ sharp คือการอ้างถึง id นะครับ id คือ sharp dot ก็คือการกำหนดเหตุการณ์ให้กับการใส่จุดก็คือการกำหนดเหตุการณ์ให้กับอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำการอ้างถึง ซึ่งผมได้ทำการเพิ่มคลาสให้กับ id div โอเคนะครับ ก็เป็น my class แล้วกัน ต่อจากนั้นเนี่ยคือผมจะเรียกใช้ dot class my class ผมจะกำหนด CSS ให้มัน border แล้วกัน ง่ายๆนะฮะ เพื่อที่จะให้รู้ว่ามันไม่มีอะไรผิดพลาด เอา 1px solid เอา 00 โอเค แค่นี้แหละ แล้วก็มาลองเขียนใน mydiv ดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นไหม ก็เอา hello at my class แล้วกัน hello at my class ต่อมานั้นนะครับ ผมได้เข้ามาทำการรันทดลองดูว่าได้หรือเปล่า โอเค ก็ได้แล้วแหละ ซึ่งจริงๆก็ก่อนหน้านี้ก็ได้อัดมาแล้วนะครับ ใช้เวลา 10 นาที แต่ว่าเผอิญลืมไปเสียบไมโครโฟน ก็เลยทำให้ไม่มีเสียง ก็เลยต้องมานั่งไล่อัดใหม่ ก็เป็นเบสิกง่ายๆนะครับ ก็อย่าลืมว่าต้องมีการ include อ้างถึงไฟล์ JavaScript ด้วยนะครับ script tag text JavaScript src นะครับ ตำแหน่งระบุตำแหน่งของที่อยู่ไฟล์ JavaScript ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็มีแค่นี้แหละนะครับ add class ก็ mark ให้มันว่าเราทำการอัดวิดีโอแล้ว เป็นวิดีโอง่ายๆครับ สอนเป็นตัวอย่างครับ ถือว่าเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ถ้าใครที่เรียนรู้นะครับ มีความรู้มาแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับ ซึ่งในเว็บก็มีถึงนี่แหละ หมวดหมู่วิดีโอทั้งหมดครับในส่วนข้างล่างก็จะเป็นวิดีโอ แต่ว่าขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นบทเรียนนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เขียนมีเวลาเขียนเลยนะครับดีอะไรก็ยังไม่ได้เขียนหรอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นมีทั้งวิดีโอให้ดูแล้วก็มีบทความให้อ่านนะครับ แต่ว่าบทความนี้ยังไม่ได้มีเวลาว่างเขียนนะครับ ถ้าว่างก็จะเขียนให้นะครับ อันนี้ก็ดูทั้งหมดได้นะครับ เข้ามา เราเรียนถึง jQuery ATTR ไปแล้วครับมีวิว 118 ท่านนะครับที่เข้าชม ก็โอเคแหละ add class ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ toggle class เลยว่ามันใช้งานยังไงนะครับ